ซีครับเล่าความรู้สึกหน่อยวันนี้ได้มาปาร์ตี้กับแฟนๆรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้โหรู้สึก joy party มากครับรู้สึกแบบว่าสนุกและรู้สึกเป็นเกียรติมากที่เชิญ ZeenuNew มาครับผมแล้วก็มีโอกาสได้เดินพรมครับผมเป็นครั้งแรกในชีวิตของเราสองคนที่ได้เดินไกลขนาดนี้ แต่รู้สึกว่า พอเดินไปก็รู้สึกว่าเออสนุกดีนะเหมือนแบบเดินไปแล้วก็เจอผู้คนมากมายระหว่างทางครับผม
อ่า
ครับ
รู้สึกได้พาหนูออกกำลังกายด้วย
เอ
เดินไกล
เออ
อ
มากจริงๆครับ
จริงไหมจริงไหม
ใช่
จริงครับ
แต่มันเดินได้เนาะมันไม่เหมือนแบบห้างที่เราต้องโอ้โหต้องนั่งรถไฟฟ้าต่อโน่นต่อนี่
ใช
เดินได้ครับนี่เดิน
่
สะดวก
เดินข้ามไปได้เลยครับ
อืมไม่ต้อง
ตอนแรกคุยกับคุยกับหนูว่าหนูเราจะเดินเหรอไกลขนาดนั้นเราวิ่งไหม แต่ว่าไม่มีไม่มีใครวิ่งเราก็เดินดีกว่า
ถ้าวิ่งอ่ะ ภาพที่ออกมาของซีกับนุนิวอ่ะคือจะไม่เหมือน The Flash อ่ะแบบฟุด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 แบบ
ภาพออกมาชุดสยายครับ
นึกออกไหม เออเดินไปดีแล้ว
ครับผม
ทิ้งท้ายหน่อยนะฮะอยากจะฝากอะไรกับแฟนๆที่อยู่ด้วยกันตรงนี้บ้างครับ
ฝาก ครับผมก็ฝากซิงเกิลผมละกั
อ่า
น ครับผมก็ฝากซิงเกิลที่สองของนุนิวด้วยนะคะเผื่อว่าใครมีคนผ่านไปผ่านมาแถวนี้ฝากเอ็นดู ซิงเกิลที่สองของผมด้วยนะ on วันที่ สิบสาม ธันวานี้ครับ อีกแค่ประมาณไม่ถึงครึ่งเดือนแล้วเวลาหกโมงเย็นครับฝากด้วยนะ
ฝากนะครับสิบสามธันวาคมหกโมงเย็น
ใช่ครับ
นะครับกับซิงเกิลที่สองของนุนิวนะ
ครับ
โอเคซีแล้วครับอยากฝากอะไรไหม
ครับ ฝากซิงเกิลหนูด้วยครับผม บอกเลยว่าสนุกแน่นอน พูดแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวหลุด spoil
เพลงสนุกครับสนุกมาก
ใช่ครับผมอ่าฝากฝากพี่ทศด้วยครับผม <laughs> ฝากพี่ทศด้วยครับผมสุดลับขโมยใจครับผมแล้วก็ฝากเพลง โอ เอส ที คนดีน่ารักจังด้วยนะครับผม
โอ้โห
เห็นทุกคนแบบว่าโหวตกันขอบคุณมากเลยที่โหวตเพลงให้นะครับ ครับผมแล้วก็ในปีนี้ก็ฝาก
น่ารักมากๆ
Zomvivor ด้วยครับก็จะถ่ายทำปีนี้ปีหน้าก็จะมี The Next Prince นะครับผมเป็นซีรีส์ของเราสองคนนะครับผม อดใจรอนิดนึงรับรองว่าเต็มที่แล้วก็สนุกแน่นอนครับผม
โอเค
และที่สำคัญฝากด้วยครับผม EMSPHERE นะครับผมห้างใหม่นะครับผม
มาช้อปปิ้งกัน
ในอนาคตอาจจะ ไม่เอาดีกว่ายังไม่
เฮ้ย เอา
ยังไม่
อ่า
งี้เอางี้
spoil
เราดูกันทุกคนอยากเจอซีและนุนิวในโซน EMDISTRICT กันอีกหรือเปล่าถ้าใช่ส่งเสียงมา
วันธรรมดา
เจอเราได้ตามที่นี่เลยครับผมหลายๆที่เลยไม่อาจจะอยู่ฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้หรือฝั่งนู้น
เออให้ลุ้นกันไป
วันว่างๆอาจจะเจอหนูกับเฮียอยู่แถวนี้ก็ได้ครับ
เออ เออ